เสียงเล่าจากเงามืด
อ้าวตำจอก
หมดแก้ว
เสียงชนแก้วคลึกครื้นจากชายฉกรรจ์ทั้งสองคนในยามเย็น ของหมู่บ้านขามเรียน พร้อมกับภาพของเป้และญาติที่เมาหยำเปเดินเซไปทั่วหมู่บ้าน เป็นภาพที่เห็นจนชินตาซะแล้วสำหรับทุกคน แม้จะตะโกนด่ายังไงก็ตาม หรือมองด้วยท่าทางที่รังเกียจแค่ไหน เขาทั้งสองคนก็ไม่ได้มีอาการใดๆ หรือไม่ได้ทำการตอบโต้อะไรที่รุนแรง เป็นเพียงขี้เมาประจำหมู่บ้าน ที่เดินเซไปทั่วเท่านั้น นั่นอาจจะเป็นเพราะเป้เอง ก็เป็นถึงหลานของผู้ใหญ่บ้าน จึงไม่กล้าที่จะก่อเรื่องอะไรที่รุนแรงมากนัก เพราะความเกรงใจ ที่ลุงรับเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก แต่ถึงอย่างนั้นสภาพของเขาทั้งสอง ก็ทำให้ผู้ใหญ่ต้องอับอายขายขี้หน้าอยู่บ่อยครั้ง
มึงเอาอีกแล้วนะ เซไปพังแผงไข่ยายนางที่ตลาดยกแผงเลย ลำบากกูอีกแล้ว
ผู้ใหญ่ตวาดเสียงดัง
ขอโทษจ้ะผู้ใหญ่ พวกฉันยืนไม่อยู่น่ะ
ญาติกล่าวขอโทษเป็นคนแรก แค่แผงเล็กๆเองทำไมนักหนาวะลุงฮะ ไม่กี่ตังค์หรอกมั้ง เป้ตอบอย่างกวนอารมณ์
ก็มึงเป็นแบบนี้ไง ทำอะไรถึงได้ไม่เป็นโลเป็นพาย นี่ถ้าไม่เห็นแก่พ่อแม่มึงที่มาอายุสั้นไปซะก่อน กูคงส่งมึงไปเป็นเด็กวัดแล้ว ให้หลวงพ่อฟาดดัดนิสัยมึงไส้เข็ด
ผู้ใหญ่ด่าอย่างหัวเสีย เป้ทำหน้าไม่สะทกสะท้าน มือถือขวดเหล้าเดินตรงไปที่แคร่ใต้ถุนบ้านเพื่อดื่มต่อ ทำเป็นว่าผมเมื่อก่อนลุงก็ขี้เมาเหมือนกันละวะถ้าพ่อแม่ไม่ส่งเสียลุงเรียนจบแล้วก็นะ ลุงไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านหรอก เป้ตอบลุงด้วยสีหน้าท้าทาย ลุงโกรธใหญ่จนหน้าแดงก้มหยิบรองเท้าแตะขว้างใส่เป้อย่างโมโหร้าย ญาติพยายามยืนมาขวางเพื่อเข้าห้าม แต่ก็โดนลูกหลงไปด้วยครั้งสองครั้ง
พูดแบบนี้มึงไปไกลๆเลยนะไอ้จันไร
ลุงอย่าถือสามันเลยจ้ะ มันเมาแล้วมันพูดไปเรื่อยน่ะ ปากเสียไปเอง
มึงด้วยไอ้ญาติหัดเลือกคบเพื่อนดีๆซะบ้าง อุตส่าห์เป็นคนขยันเอาการเอางาน เสียอย่างเดียวจริงๆดันมาติดเหล้ากับมัน มึงพามันไปไกลๆตีนกูซะ
ไอ้ลุงเนี่ยละคุณ กูไม่อยู่กับมึงก็ได้ มึงเอาที่ดินพ่อแม่กูไหมกูเดี๋ยวนี้เลย กูเป็นคนมีสมบัติติดตัวนะเว้ย ไม่ต้องง้อมึงหรอก เป้พูดแทรกขึ้นมาอย่างขาดสติ ลุงผู้ใหญ่โมโหมากขึ้นอีกครั้ง เดินอาดอาดไปยังตู้ไม้เก่าๆของบ้าน แล้วหยิบโฉนดที่ดินอันเป็นที่นาผืนเดียว ที่เป็นมรดกตกทอดจากพ่อแม่ของเป้
มึงเอาไปไอ้ที่ดินเฮี้ยนๆของไอ้ไก่พ่อมึงน่ะ แล้วอย่าเสือกกลับมาที่นี่อีก
พูดจบก็ขว้างซองเอกสารใส่หน้าเป้ผู้เป็นหลานชาย แล้วหันมามองญาติ มือทั้งสองจิกแขนของญาติแน่น แล้วลากไปคุยห่างๆ
มึงพามันไปนอนที่บ้านก่อน เอาไว้ส่างเมา ถ้ามันยังมีสำนึก ก็ค่อยให้มันกลับมาขอโทษกู แต่อย่าไปที่นาผืนนั้นตอนกลางคืนเด็ดขาด ที่มันแรง มึงเข้าใจกูใช่ไหม
ญาติพยักหน้ารับ เขารู้ดีว่าลุงของเป้ รักเป้และเป็นห่วงเป้ไม่ต่างจากลูกชาย แต่จำเป็นต้องดัดนิสัยแย่ๆของเขาในตอนเมาให้ได้ เป้คว้าซองโฉนดที่ดินที่ตกอยู่กับพื้น พร้อมกับหยิบขวดเหล้า ก่อนจะตะโกนเรียกเพื่อนให้ไปจากที่นี่
ไอ้ญาติอย่าไปคุยกับมัน มันเนรคุณ กูจะพามึงไปอยู่ที่ของกู
เป้พุ่งตัวลากแขนญาติออกมาจากลุง ก่อนเดินโซเซไปตามทางข้างหน้า
ไอ้เป้ มึงไปนอนบ้านกูดีกว่าปะวะ
ไม่ต้อง กูมีศักดิ์ศรี มึงมากับกู กูจะพาไปนอนที่ของกู กูไปบ่อยแล้ว ตอนกลางวันน่ะ รับรองไม่อดอยาก
เป้ยืนยันจะไปที่นาของพ่อแม่เขาให้ได้ โดยไม่ฟังคำห้ามปรามของเพื่อนใดๆทั้งสิ้น ญาติส่ายหัวอย่างเหนื่อยใจ จะทิ้งเพื่อนกลับบ้านก็ทำไม่ลง จึงตัดสินใจเดินตามไปด้วยกันเพื่อความปลอดภัยของเขาทั้งคู่ ผ่านมาพักใหญ่ จากการเดินทางไปกินเหล้าไปอยู่เกือบชั่วโมง ทำให้ทั้งสองได้พาร่างกายที่เต็มไปด้วยความเมา ประคองกันมาจนถึงที่นาผืนหนึ่ง เป็นลานโล่งกว้าง มีข้าวถูกปลูกอยู่เต็มพื้นที่ ซึ่งหากเป็นตอนกลางวัน คงเป็นสีเขียวชอุ่มไปทั่ว แต่ทว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้ว ทำให้ต้นข้าวที่รกทึบนั้น ดูมืดและน่ากลัว เหมือนว่าในพุ่มกอข้าวเหล่านั้น จะมีอะไรบางอย่างหลบซ่อนอยู่ภายใน ที่ตรงกลาง มีศาลาเถียงนาอยู่แห่งหนึ่ง ขนาดพอนั่งนอนได้สบาย แต่ทว่าห่างออกไปไม่ไกลนักจากตรงเถียงนา กลับมีต้นไทรขนาดใหญ่ ต้นประมาณสักสามสี่คนโอบเห็นจะได้ ยืนต้นตระหง่านอย่างน่าขนลุก ชุดไทยและผ้าเจ็ดสีจำนวนมาก ถูกนำมาพันแขวนไว้ทั่วบริเวณ ญาติมองตามไปยังต้นไทรต้นนี้อย่างเกรงๆ ก่อนสายตาจะไปหยุดอยู่ที่กิ่งไม้กิ่งหนึ่ง ที่ในขณะนี้ มีหญิงสาวชุดไทยใส่เครื่องชฎาเต็มยศ นั่งห้อยขาลงมา และมองตรงมาที่เขา เขาสะดุ้งเย็นสันหลังวาบ ปากก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาเสียงดัง ได้แต่หันหน้าหนีมาทางอื่น แล้วขยี้ตาตัวเองซ้ำๆ ก่อนจะหันหน้ากลับไปมองอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ก็เห็นเพียงชุดไทยที่ห้อยอยู่ข้างต้น เท่านั้น
ไอ้เป้ มึงไม่กลัวว่ามืดชิบหาย ไฟก็ไม่มี
กลัวทำไมวะ บ้านพ่อแม่กู จับปลาเกี่ยวข้าวทำกันมาตั้งแต่กูยังเด็กแล้ว
แต่นั่นมันตอนกลางวันนะเว้ย ตอนนี้ไฟแม่งก็ไม่มี มีตะเกียงให้ตัวเดียว
อย่าคิดมาก มึงก่อไฟตรงนี้ เดี๋ยวกูไปลงเบ็ด แล้วเอาปลามาแกล้มเหล้ากัน เป้มอบหมายงานให้เพื่อน ก่อนเดินไปหยิบเบ็ดไม้ไผ่สัก หกถึงเจ็ด ก้าน ไปปักไว้ทั่วคันนา ยาดถอนหายใจยาว ข่มใจไม่ให้กลัว ก่อนจะลากถ่านและฟืน เวลาผ่านพ้นไปอย่างเชื่องช้า ทั้งสองนั่งกินเหล้ารอเบ็ดตกปลาไปเรื่อยๆ เป้ที่ดูอารมณ์เสียจากการทะเลาะกับลุง กำลังโดดเหล้าขาวเข้าไปในลำคออย่างคนหิวน้ำ ทำให้อาการเมาของเขาเริ่มหนักขึ้นอย่างรวดเร็ว ตรงข้ามกับญาติที่แทบจะไม่กล้าดื่มเยอะ เพราะบรรยากาศรอบๆข้างนั้นดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ เขาพยายามหันหน้าหนีต้นไทรต้นนั้นตลอดเวลา เพื่อไม่ให้กลัวไปมากกว่าเดิม แต่เมื่อมองไปยังป่าที่อยู่ห่างออกไป เขากลับต้องตกใจกับภาพที่ต้องเห็น มันมีแสงวูบวาบประหลาด สีเขียว ที่คล้ายกับจะลอยเหนือพื้น ผ่านไปยังต้นไม้ทีละต้น ทีละต้น และในที่สุด แสงสีเขียวดวงนั้น ก็ค่อยๆเลือนหายไป ญาติรินเหล้าใส่แก้วตัวเองเร็วจี ก่อนจะกลืนมันลงลำคออย่างรวดเร็วเพื่อย้อมใจ แล้วทิ้งตัวลงนอนบนแคร่ แต่ว่าหลังจากที่เขานอนหงาย สายตาของเขาก็พันไปมองที่เพดานของเถียงนา เขาได้พบกับอะไรบางอย่าง หนี ข้อความตัวใหญ่จากลายมือสีแดงสด เขียนอยู่บนขื่อของเถียงนา ด้านข้างมีกระดาษปฏิทินเก่าๆ พับเสียบอยู่ ญาติพยายามเรียกเป้ให้มองตามไปยังข้อความด้านบน แต่ก็ถูกเมินอย่างคนเมาที่ไม่สนใจอะไรรอบข้าง
หิวจังวะ ปลาติดเบ็ดบ้างหรือยังวะเนี่ย
เป้พยายามยันตัวลุกจากแคร่ แต่ก็เกิดอาการเซถลาอย่างหนัก
มึงจะไปไหน
ไปเอาปลา
ว่าแล้วเป้ก็เดินเซตรงไปยังจุดที่ตนวางเบ็ดไว้ ญาติที่นั่งอยู่ที่เถียงนาก็เอื้อมตัวลุกขึ้นยืน พร้อมกับหยิบเอากระดาษปฏิทินใบนั้นมาคลี่ออกดู ก่อนจะพบว่าภายในเป็นข้อความที่เขียนด้วยปากกาอย่างลวกๆแต่ก็มีรายละเอียดที่ยาวเหยียดเกี่ยวกับการนอนอาศัยที่เถียงนาแห่งนี้ ญาติกลืนน้ำลายอีกอึกใหญ่ ก่อนจะค่อยๆบรรจงอ่านข้อความในกระดาษ รีบออกไปในตอนที่ยังมีโอกาส และอย่าอยู่ที่นี่หลังฟ้ามืด แต่ว่าถ้าไม่ทันแล้ว ก็ให้ทำตามกฎต่อไปนี้ หนึ่ง พยายามอยู่แต่ในเถียงนา และควรเปิดไฟให้สว่างเสมอในยามปกติ แม้แต่เวลานอนก็ตาม โดยไฟดวงนั้นสามารถเปิดได้จากตะเกียงเพียงดวงเดียวที่วางอยู่ที่นี่เท่านั้น และอย่าออกไปไหนไกลเกิน ยี่สิบ เมตร ถ้าไปไกลกว่านั้น ให้จุดตะเกียง และดับไฟอื่นๆที่เถียงนาก่อนทั้งหมด แล้วค่อยเดินออกมา จำไว้เสมอว่า แสงสว่างที่เชื่อถือได้ มีเพียงแสงสว่างจากตะเกียงที่ถืออยู่เท่านั้น สอง อย่าไว้ใจหญิงชรา ที่เดินกลางทุ่งนามืดๆยามค่ำคืน ยกเว้นเสียแต่ว่าเธอถือตะเกียงมาด้วยเช่นกัน แต่ถ้าพบว่าคนคนนั้นไม่ได้ถือตะเกียงมาด้วย ให้เราถือตะเกียงของเราไว้ให้ดี มันจะเข้าใกล้คุณไม่ได้ แต่อย่าประมาท เพราะมันจะทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะดับตะเกียงที่อยู่ในมือคุณ สาม ต้นไทรที่อยู่ด้านหลังของเถียงนา เป็นที่อยู่ของผีเจ้าที่ประจำถิ่นนี้ อย่าทำอะไรเป็นการลบหลู่เธอเป็นอันขาด สี่ ห่างออกไปจากเถียงนาไม่ไกล ประมาณสิบเมตร จะมีศาลเพียงตาหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ที่กลางทุ่งนา ตามปกติแล้วไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเกี่ยวกับมัน นอกจากได้ยินเสียงไม้ลั่นออกมาจากศาลต้นนั้น ให้เอาของคาว ใส่จานไว้ในจานเล็กๆแล้วไปวางไว้ที่ศาลโดยเร็ว อย่าให้สิ่งที่อยู่ในศาลนั้น มายืนทวงของไหว้ถึงเถียงนาด้วยตัวเอง ห้า คอยมองหุ่นไล่กาที่ทิศตะวันตกเสมอ หากพบว่ามันไม่อยู่ที่เดิมแล้ว ให้รีบดับไฟทั้งหมด แล้วหลบลงไปอยู่ที่ใต้แคร่ทันที หุ่นไล่กาตัวนี้ ทำหน้าที่มาสี่ปีแล้ว มันรอจังหวะดีๆที่จะมีใครไปทำหน้าที่แทนมัน และมันทำได้แน่ๆ ถ้ามันเข้าใกล้ตัวคุณ จุดอ่อนเดียวของมันคือมันก้มไม่ได้ การที่คุณหลบมันในที่ที่ต่ำ อาจจะช่วยให้คุณรอด หก ในยามที่ใกล้ถึงเวลาเช้า ปกติแล้วที่นี่จะมีพระเดินผ่านไปบิณฑบาตเป็นประจำ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังพระที่มีลักษณะตัวสูงผิดปกติ และห่มจีวรขาดขาด หากพบเจอในระยะไกล ให้รีบเอาของถวายที่เตรียมไว้ ซึ่งเป็นของคาวอะไรก็ได้ วางไว้ที่แคร่ แล้วรีบปีนขึ้นไปบนหลังคาของเถียงนาให้เร็วที่สุด จำไว้ว่า อย่าลงมาเด็ดขาด จนกว่าพระรูปนี้จะเดินจากไป ญาติขนลุกไปทั้งตัว เขาพยายามจะหยิบตะเกียงเพียงตัวเดียวที่วางอยู่ที่แคร่เพื่อเดินตามเพื่อนที่ออกไปหาปลา แต่ยังไม่ทันได้ออกไปไหน เป้ก็เดินกลับมาที่เถียงนาพอดี ไอ้ห่าเอ้ย แม่งไม่มีปลาติดเบ็ดเลย เอ็นขาดแม่งทุกอัน เป้พูดอย่างหัวเสีย ก่อนจะโยนกองหอยเชอรี่ที่เก็บมาตามคันนาลงบนแคร่ และรวบรวมมันใส่หม้อต้มน้ำพร้อมกับเครื่องต้มยำตั้งไฟอย่างรวดเร็ว ญาตินั่งมองอยู่กับที่ มือถือตะเกียงไฟไว้แน่น นั่งทำบ้าอะไร เอาตะเกียงมาส่องไฟหน่อย เป้ตะคอกเพื่อนที่นั่งนิ่งไม่ยอมมาช่วยเขาทำอาหาร ทำให้ญาติต้องค่อยๆส่องไฟในตะเกียง เข้ามาใกล้ๆเป้ เป้ค่อยๆทำต้มหอยเชอรี่อย่างทุลักทุเลด้วยความเมา จากเครื่องปรุงและของเท่าที่เถียงนาแห่งนี้จะมีคนเอามาทิ้งไว้ ระหว่างนั้นเอง ที่แถวๆนั้นก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เอาละเว้ยปลาติดเบ็ดแล้วลาภปากแท้ๆ เป้เดินไปยังเบ็ดคันนั้นที่ใช้จับปลา แต่ทว่าเขากลับไม่ได้เจอปลาที่ติดเบ็ดของเขา แต่สิ่งที่เจอกลับเป็นชายคนหนึ่ง ในร่างเปลือยตัวซีดขาว กำลังนั่งยองๆกัดขย้ำปลาที่เขาจับมาได้อยู่กลางทุ่งนา มันกัดกินอย่างตะกละตะกลาม และหยุดกินปลาทันที ที่เห็นว่าเป้กำลังยืนมองมันอยู่ มันจ้องหน้าเขาสักพัก ก่อนจะตัดสินใจคลานพุ่งตัวมายังเป้อย่างรวดเร็ว ญาติที่เห็นท่าไม่ดีก็ถือตะเกียงวิ่งมาหาเป้ทันที แสงจากตะเกียงส่องตรงไปยังร่างนั้น ผีโพงตัวนั้นหยุดนิ่งชะงักเมื่อเจอแสงไฟ ก่อนจะค่อยๆคลานถอยกลับไปช้าๆมุดตัวกลับไปยังศาลที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนาอย่างน่าสยดสยอง เมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหมวะ
เออ ชัดเลย กูพยายามจะบอกมึงตั้งนานแล้วว่าที่นี่น่ากลัว
ญาติพยายามอธิบายให้เพื่อนเข้าใจ และรีบไปจากที่นี่ แต่ทว่า <laughs> เฮ้ยชัดเลยว่ะแม่งของจริงว่ะคนแม่งตามหากันแทบตายไม่เคยเจอมึงกับกูนี่โชคดีจริงๆถ้าแม่งมาอีกรอบนะกูจะขอหวยแม่งเลย เป้กล่าวอย่างท้าทาย ญาติยืนอึ้งกับความบ้าบิ่นของเพื่อนในยามเมา ไม่คิดว่ามันจะไม่กลัวอะไรเลยขนาดนี้ เป้เดินนำญาติกลับไปที่เถียงนาอย่างสบายอารมณ์ อย่างกับว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งจะได้เจอกับดาราที่ชื่นชอบ ก่อนจะรินเหล้าแล้วดื่มเข้าไปด้วยปริมาณที่หนักกว่าเดิม เป้ค่อยๆทวีความเมามากยิ่งขึ้น จนเริ่มที่จะทรงตัวไม่อยู่ ต้องล้มตัวลงนอนบนแคร่ ญาติพยายามเปลี่ยนที่นั่งเพื่อให้เพื่อนได้นอนอย่างสะดวก แต่ก็เอื้อมมือไปหยิบตะเกียงมาถือไว้ใกล้ๆตัวเช่นกัน เวลานี้ คงมีเพียงญาติเพียงคนเดียวที่เข้าใจว่าที่เข้าใจว่าตะเกียงเล่มนี้ เป็นทางรอดเดียวของเขาและเขาจำเป็นต้องใช้มัน เพื่อที่จะผ่านคืนนี้ไปให้ได้ เขานั่งเฝ้าเพื่อนอยู่พักใหญ่ ใจก็ได้แต่คิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาด้วยความกลัว มือก็ทำกับข้าว จากปลาตัวเล็กๆและหอยเท่าที่เพื่อนได้เก็บมาได้ เขาทำเพื่อฆ่าเวลาไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีอารมณ์ที่จะอยากกินมันเท่าไหร่ ในใจได้แต่ภาวนาว่า ให้เช้าเร็วๆเขาจะได้รอดพ้นจากสถานที่แบบนี้สักที ระหว่างนั้นท่ามกลางความมืด เขามองสลับไปมา ระหว่างหุ่นไล่กา ต้นไทร และป่าที่อยู่ด้านหน้า หวังในใจว่า อย่าให้มีตัวอะไรโผล่ออกมาเลย แต่แล้ว เขาก็ได้กลิ่นแปลกๆที่ลอยโชยมาตามสายลม เหมือนกับกลิ่นของธูปหอม ที่ปนไปกับกลิ่นเหม็นๆเน่าของเนื้อสัตว์เก่าๆ เขาพยายามมองหาต้นตอของกลิ่น จนกระทั่งสายตาไปหยุดอยู่ที่ใต้ต้นไทรต้นนั้น ซึ่งในตอนนี้ มีหญิงสาวในชุดไทยกำลังยืนมองตรงมาทางเขาอย่างอาฆาต ญาติพยายามยกมือขึ้นไหว้แบบสั่นๆ แต่ทว่าพอเงยหน้าขึ้นมา กลับพบว่าเธอได้ยืนอยู่ที่ตำแหน่งที่ใกล้เขามากกว่าเดิม โอ้ย โอ้ย เสียงร้องอย่างทรมานของเป้ดังขึ้นมาจากด้านหลังของเขา ตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่นอนตัวขดงอ ด้วยความเจ็บปวด มือทั้งสองข้างกุมที่เป้ากางเกง สีหน้าซีดเผือด เหงื่อผุดขึ้นเต็มใบหน้า ญาติมองไปที่เป้ากางเกงของเพื่อน ซึ่งขณะนี้มันกำลังบวมเป่งออกมาคับกางเกงของเขาคล้ายกับศพที่กำลังบวมน้ำ ก่อนจะนึกอะไรออก
ไอ้เป้ มึงได้ไปทำอะไรที่ต้นไทรมาปะวะ
ถามทำไม ช่วยกูก่อน
ตอนเนี้ย ที่ต้นไทรอ่ะ มีผู้หญิงคนนึง เขายืนจ้องมึงใหญ่เลย มึงบอกกูมาเถอะมึงไปทำอะไรมา
เป้ตาเบิกโพลงอย่างตกใจ ก่อนจะบอกญาติไป ว่าเขาได้ไปฉี่ที่โคนต้นไทรมาตอนที่เดินไปเก็บเบ็ดตกปลา ญาติเอามือกุมหัวด้วยความจนปัญญา เขาไม่สามารถคาดเดาได้เลย ว่าไอ้เพื่อนคนนี้ จะทำอะไรแผลงๆลงไปอีกบ้างในขณะเมา เขาพยายามบอกให้เพื่อน หันหน้าไปขอขมาหญิงสาวที่ใต้ต้นไทรต้นนั้น โดยประคองร่าง ให้เพื่อนค่อยๆหันหน้าไปทางนั้นช้าๆแต่ทั้งสองก็ต้องสะดุ้งจนตกใจกันสุดขีด เมื่อตอนนี้ หญิงต้นไทรคนนั้น ได้มายืนอยู่ห่างจากเขาไม่ถึงเมตร ตาสีขาวขุ่นสนิท ผิวหนังซีดเผือด เป็นรอยแตกจนเห็นเนื้อด้านใน พร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาเรื่อยๆเธอชี้นิ้วมาที่เป้อย่างอาฆาต เป้พยายามยกมือขึ้นไหว้อย่างยากลำบาก แต่ทว่า เสียงกรีดดังลั่นของเธอมาพร้อมกับลมที่พัดอย่างรุนแรง จนทำให้ตะเกียงและกองไฟที่ส่องสว่างอยู่ทั้งหมดดับลง ญาติเห็นท่าไม่ดี รีบถีบเพื่อนลงจากแคร่ และมุดคลานเข้าไปหลบที่ด้านล่างอย่างรวดเร็ว ทั้งสองกอดกันกลม เพื่อให้ตัวอะไรก็ตามที่อยู่ด้านนอก ไม่สามารถที่จะเอื้อมมือเข้ามาถึงตัวได้ง่ายๆ แต่ทว่าทุกๆอย่างรอบๆตัวของเขาในตอนนี้ กลับเงียบสนิท เงียบตั้งแต่เขามุดเข้ามาหลบที่ใต้แคร่แห่งนี้แล้ว แสงจันทร์ค่อยๆส่องสว่างมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ เผยให้ทั้งสองได้เห็นว่าที่ทุ่งนา มีชายเปลือยผิวขาว คลานไล่จับปลาอยู่เป็นจำนวนมาก ถัดไปที่ป่าด้านหน้า แสงสีเขียวที่เรืองรอง ลอยไปมาอยู่ตรงนั้น ค่อยๆลอยมาหยุดที่ซากปลาที่ตาย และนั่นทำให้เขาทั้งสองได้มองเห็นชัดเจนว่า มันคือหัวของคน ที่มีหัวใจ ปอดลำไส้ ลอยติดตัวมาด้วย มันกำลังอ้าปากกัดกินปลาที่เน่าตายอยู่ที่พื้นน้ำอย่างหิวกระหาย หุ่นไล่กาที่ควรจะยืนอยู่นิ่งๆบัดนี้มันได้กระโดดไปมารอบๆเถียงนานี้อย่างน่าขนลุก และภายใต้มัดฟางนั้น เป็นใบหน้าของชายคนหนึ่ง ที่เป้คุ้นเคยที่สุด และจำได้ในทันทีที่มองเห็น พ่อ ใครทำพ่อกู ไอ้กบใช่ไหม เป้ตะโกนเสียงดัง ดังจนกระทั่งสิ่งที่รายล้อมอยู่โดยรอบหยุดนิ่ง และหันหน้ามามองเขาเป็นตาเดียว ญาติที่กลัวจนสติแทบแตกอยู่แล้ว รู้สึกเหมือนอยากจะเอามีดแทงเพื่อนสนิทให้ตายอยู่ตรงนั้น แต่ก็ไม่มีประโยชน์กับสถานการณ์ในตอนนี้ ไอ้ผีนาทั้งหลาย กำลังค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ๆเขา ในที่ที่เขากำลังหลบซ่อนอยู่ มันคลานเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเป้ได้แต่ร้องไห้ ที่เห็นพ่ออยู่ในสภาพนั้น โดยที่ไม่รู้คำตอบเลยว่า ทำไมพ่อของเขาถึงได้กลายมาเป็นผีเฝ้านาตัวเองแบบนี้ ส่วนญาติ ก็พยายามดิ้นรนด้วยแรงทั้งหมดที่มี เอื้อมมือไปคว้าไฟแช็ก ที่วางอยู่บนแคร่ และจุดตะเกียงขึ้นมาได้สำเร็จ ทั้งหมด ยังคงวนเวียนไปมารอบๆญาติก่อตะเกียงไว้แน่น เพื่อหวังว่าเวลาเช้าจะมาถึงโดยเร็ว พวกเขาจะได้รอดพ้นจากเรื่องเลวร้ายนี้สักที เขาหลบซ่อนตัวอยู่แบบนั้นจนกระทั่งเวลาใกล้เช้า ทุกๆอย่างก็เป็นไปตามคาด เหล่าผีพวกนั้นค่อยๆคลานกลับไปหลบที่พุ่มก่อข้าว ตามป่า และศาลเพียงตา แต่ทั้งหมดไม่ได้กลับไปเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาเช้า แต่เป็นเพราะห่างออกไปไม่ไกลนัก มีพระสงฆ์รูปหนึ่ง กำลังเดินตรงมาที่ศาลาแห่งนี้ช้าๆ เปพุ่งตัวออกจากใต้แคร่เพื่อหวังจะขอความช่วยเหลือจากพระผู้ทรงศีล ให้รอดพ้นจากสิ่งอัปมงคลเหล่านี้ แต่ญาติกลับกระชากตัวเขาไว้ได้ทัน หลังจากที่เห็นว่า พระรูปนั้น มีรูปร่างที่สูงยาวผิดปกติ หัวแบนผิดรูป และมีจีวรที่ขาดริ่ง
มันไม่ใช่พระ มึงตามกูมา ถ้ามึงไม่อยากตาย
ญาติยื่นคำขาดกับเพื่อน ก่อนจะคลานออกมาจากแคร่ หยิบเอาหม้อต้มหอยและปลาวางทิ้งไว้ด้านบน เป้ยืนมองงงๆว่าญาติกำลังทำอะไรกันแน่ และกำลังจะเอ่ยปากถามเขา แต่ญาติก็ทำท่าห้ามไว้
อย่าถามมาก รีบปีนขึ้นมาบนนี้
ยาดค่อยๆปีนขึ้นไปบนหลังคาของเถียงนาช้าๆ ตามด้วยเป้ที่ปีนขึ้นไปอย่างยากลำบากเช่นกัน เพราะอาการเจ็บที่หว่างขา เขาทั้งสองแอบอยู่ที่หลังคาของเถียงนาได้ทันเวลา ก่อนที่พระรูปนั้นจะเดินมาถึงเถียงนา แม้ทั้งสองจะเจอเหตุการณ์ประหลาดตลอดทั้งคืนแล้วก็ตาม แต่ภาพตรงหน้าของเขาในตอนนี้ก็ทำให้เขาตกใจอยู่ดี มันเป็นภาพของพระรูปหนึ่ง ที่กำลังนั่งอยู่บนแคร่ โดยที่ไม่มีปาก ไม่มีจมูก และไม่มีแม้กระทั่งลูกตา มีเพียงใบหน้าโล้นๆ และรูเล็กๆ ตรงปากเท่านั้น พระรูปนี้ค่อยๆยื่นมือคว้าไปยังหม้ออาหารที่วางทิ้งไว้ หยิบเอาเนื้อปลาที่อยู่ภายในออกมา ก่อนจะเปิดฝาบาตรที่ถือมาออก และป้อนยัดเนื้อปลาชิ้นนั้น เข้าไปในปากของศีรษะที่อยู่ภายในบาตรนั้น เป้ตกใจกับหัวของคนที่มาอยู่ในบาตรพระ จนกระทั่งลืมตัวผงะหงายหลังออกไป กระทบกับสังกะสีจนเสียงดังลั่น พระประหลาดรูปนั้นปิดฝาบาตรลงทันที แล้วหันหน้ามามองตรงมายังคนทั้งสอง ชั่วอึดใจทั้งสองก็ได้พบว่า คอของพระรูปนั้นค่อยๆยืดยาวขึ้นมาจนถึงระดับหลังคา ใบหน้าไร้ลูกตาค่อยๆยื่นตรงมายังเขามากขึ้นเรื่อยๆ ชายทั้งสองไร้ซึ่งทางไป ตั้งใจจะกระโดดลงมาจากหลังคาให้รู้แล้วรู้รอด แต่ก็ต้องชะงัก เมื่อด้านล่างมีหุ่นไล่กาตัวเดิม ที่กำลังยืนนิ่งคอยเขาอยู่ ทั้งสองไร้หนทางอย่างแท้จริง ได้แต่หลับตารอรับผลของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
เสียงสวดมนต์
อภิวาทนาสีนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโร
ดังขึ้นจากเบื้องหลังของเถียงนา
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตาโรธัมมา
เงาของชายในชุดจีวร ปรากฏขึ้น
อายุวันโนสุขังพลัง
พร้อมกับเงาดำที่เลือนลางของสิ่งชั่วร้าย ที่กำลังรายรอบเขาอยู่ ค่อยๆหายกลายเป็นผงเถ้าในอากาศ
โยมลงมาเถอะ ไม่มีอะไรแล้ว
พระรูปนั้นกล่าว ชายทั้งสองค่อยๆปีนลงมาจากหลังคา ประนมมือกราบหลวงตาผู้มาเยือนด้วยความเลื่อมใส ญาติตัวสั่นระริกด้วยความกลัว ก่อนจะเอ่ยปากบอกกับหลวงตาผู้มาเยือนว่า
ขอบคุณมากครับหลวงตา พวกผมคิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ไม่ต้องคิดมากนะโยม ทุกเรื่องที่เราเจอล้วนเป็นชะตาที่ต้องเจอในสักวัน มันมีเหตุผลเสมอ ที่รอดมาได้ก็เพราะกรรม และที่ไม่รอดก็เพราะกรรม
พูดจบก็มองไปที่เป้ที่กำลังนั่งไม่รู้เรื่องรู้ราว รินเหล้าขาวกินย้อมใจอยู่อย่างนั้น
เหล้าขวดนั้น อาตมาขอบิณฑบาตได้ไหม โยมเลิกซะเถอะ
เป้หัวเราะลั่นกับสิ่งที่ได้ยิน กูก็นึกว่าพระเกจิที่ไหนที่แท้ก็พระเกขอแดกเหล้าชาวบ้าน เป้ตอบ ยาถลึงตาใส่เพื่อนเป็นเชิงห้ามแต่ก็ไร้ผล มันยังคงกระดกเหล้าโชว์พระอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งมีเงาเงาหนึ่ง โผล่ขึ้นมาที่ด้านหลังของมัน
เป็นอิสระซะเถอะโยมไก่ ดูท่าจะมีคนใหม่มาแทนแล้ว
หลวงตากล่าวจบ ก็หันหลังเดินจากไป ปล่อยให้เป้ที่ตอนนี้ถูกหุ่นไล่กาตัวนั้น ค่อยๆเสียบไม้เข้าไปในปากช้าๆ จนโผล่ออกมาที่ทวารด้านล่าง และเกิดเป็นฟาง งอกขึ้นปกคลุมทั้งร่างกาย จนกระทั่งกลายเป็นหุ่นไล่กาในที่สุด ญาติที่เห็นภาพนี้ต่อหน้าต่อตา วิ่งสุดชีวิตตามหลวงตาคนนั้นไป โดยตั้งใจจะเลิกเหล้า และใช้ชีวิตในร่มกาสาวพัก ไปจนวันสุดท้ายของชีวิต